สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีจริงๆนะ ค่อนข้างตันกับเกมที่เล่นไป วันนี้ก็เลยจะมาเล่นอะไรที่มันสบายสบายสมองหน่อยละกัน ก็ไม่รู้ว่าทุกๆคนจะชอบดูกันหรือเปล่านะ แต่ว่าจะลองทำดูไปก่อน ถ้าชอบดูกันหรือไม่ก็เข้ามาดูกันเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวไว้พิจารณากันอีกที เอาเป็นว่าวันนี้ก็มาอยู่ในเกมแนวไขปริศนาฮะ เป็นอีกหนึ่งแนวที่ผมอยากจะเล่นมากๆ ก็คือเอามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันได้แหละ โดยถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันมีแนวอะไรบ้างก็พิมพ์ไปประมาณว่า escape room ประมาณนี้ก็น่าจะเจอ ไม่ต้องน่าจะเจอหรอกมันเจออยู่แล้ว แนวเนี้ยเมื่อก่อนเมื่ออดีตกาล <laughs> เป็นเป็นแนวที่ได้รับความนิยมมากๆ วันนี้หวนคิดถึงแล้วผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเล่นแนวนี้อยู่ด้วย ก็เลยอ่ะมาลองเล่นกันดูหน่อย ซึ่งที่ผมเข้ามาเล่นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ทุกคนด้วยนั่นแหละ ลองเข้าไปเล่นกันได้ ซึ่งในนี้เขาก็มีแบ่งเขตเขตไว้แบบชัดเจนเลยนะ ก็ค่อนข้างดีค่อนข้างดี ก็จะได้เลือกเล่นว่าจะเล่นอันไหนได้เนาะ เอาละที่ผมเล็งเอาไว้ก็คืออันนี้นะครับ สครูหรือว่าโรงเรียนนั่นเอง ก็น่าจะง่ายที่สุดในนี้แล้วแหละ ก็อย่างที่บอกครับ มาเบาๆสมอง <laughs> มันมันจะเบาใช่ไหมเนี่ย ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า โอ้ เหมือนจะมีเนื้อเรื่องหรือว่าเกริ่นนำเล็กๆน้อยๆนะ ก็คือหลังจากที่เราทำการนอนหลับในระหว่างเรียนเนี่ย แล้วจังหวะที่เราตื่นมาก็ไม่เจอใครแล้วครับ เนื่องจากทุกคนกลับบ้านกันหมดแล้ว มีแค่นี้อ่ะเนี่ย โอ้สั้นมาก <laughs> ก็คือเป้าหมายของเราก็คือต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ แค่นั้นเลย โอเค โอ้ ตอนนี้ก็เข้ามาในห้องแล้วนะครับ เอาละเหมือนตัวเกมจะไม่มีบอกใบ้อะไรเลยนะ ว่าต้องเริ่มจากตรงไหนหรืออะไรยังไง ก็นี่แหละฮะ แนว Escape Room มันก็ประมาณนี้นั่นแหละ แล้วถ้าผมออกไปก็ออกไม่ได้จริงด้วยแม่ล็อกอยู่ แล้วหน้าต่างล่ะ โอ้ หน้าต่างก็ออกไปไม่ได้ครับ อย่างน้อยก็ตอนนี้แหละนะ มาสิ ผมควรเริ่มจากตรงไหนดีนะ คือมันก็มีหินนะครับ แต่ว่าอาจจะพยายามไม่ใช้แล้วกัน จะเล่นแบบลองใช้สมองกันดูหน่อย <laughs> ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันต้องเชื่อมต่ออะไรยังไงนานแค่ไหน แต่เอาเป็นว่าน่าจะนานน่าดู อ่ะ เริ่มกันที่ตรงจุดที่ชัดเจนที่สุดก่อนก็คือ Welcome to class แอล โอ แอล มันมีตัวเลขด้วยครับ มันต้องมี something ใช่ไหม ว่าแต่ตรงนี้ผมหยิบได้ โอ้ มีรหัสขึ้นมาฮะ แต่ว่ามีสามจุดที่หายไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าต้องเอาอะไรเชื่อมกับตรงไหนดี เพราะว่าตรงนี้ก็มีเลขอยู่นะ มีเลขแปดแล้วก็เลขสี่ ตรงนี้ดูที่ผลลัพธ์เลย ตรงจุดที่เราจิ้มไปแล้วก็ไม่สามารถจิ้มจิ้มซ้ำได้นะ ก็โอเค เข้าใจได้ รหัสตรงนี้มีสี่หลัก แสดงว่ามันต้องเอาไปใส่ไว้สักที่หนึ่งในคอมนี้ โอ้ ในคอมนี้จริงด้วย ตอนนี้จุดแรกที่พอจะเชื่อมได้ก็คือตรงบริเวณจุดนี้นะ ตรงกระดานเนาะ แต่ว่าผมไม่รู้ว่ารหัสคืออะไร รวมถึง เอ บี ซี ตรงนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ว่าที่ผมสงสัยก็คือตัวเลขตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย มันเป็นสี ซึ่งตรงเนี้ยเกมแนวแบบเนี้ยมักจะเล่นคู่กับสีด้วย แต่ก็จำไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะยังไม่ไม่มีข้อมูลอะไร ส่วนตรงนี้มีแผนที่ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกันเนาะ เพราะว่าจิ้มอะไรก็ไม่ได้นะ ส่วนป้ายตรงนี้ อุ๊ย โอ้ มีเลขครับ มีเลขสามด้านหลัง ถ้าเอาไปต่อกับบนกระดานก็คือหกสามนะ ยังขาดสองตัวหน้าครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผมหาเลขก่อนแล้วกัน อันนี้น่าจะง่าย ผมขอดูด้านนอกหน่อยนะ ผมไม่แน่ใจว่าจะมีอะไรหรือเปล่า มันก็ดูยากแฮะ แต่คิดว่าไม่น่าจะมีอะไร ก็ข้ามไปแล้วกัน ส่วนลิ้นชักพวกนี้ก็เปิดได้นะ เดี๋ยว เอา <laughs> กำลังจะบอกว่าเปิดได้ แต่ก็ล็อกอยู่ โอ้ ลิ้นชักตรงนี้เปิดได้ครับ แต่ว่าไม่เจออะไรนะ เอ้ย เจอนี้ครับ อันหนึ่ง เลขแปดนะ ก็ขาดแค่ อ่า ตัวที่สองนะครับ ซึ่งอันนี้ก็สามารถเดาได้ แต่นานนิดนึง อ่ะ ผมไม่หาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวเลขแบบมั่วๆตรงตำแหน่งที่สองไปก่อน ถ้าเรียงกันแล้วก็น่าจะเป็นแปดตืด อา หกสาม เนาะ แปดตืดหกสาม ตรงตำแหน่งที่สองก็คือไล่ไปเลย แปดศูนย์หกสาม ได้ไหม ไม่ได้ ก็นั่งไล่ไปเลยแล้วกัน อ่า เรียบร้อยครับ เป็น แปดสองหกสาม นะ ตอนนี้ก็ได้และอันหนึ่ง ต่อไปอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวเป็นช่องๆ ลองจิ้มดูสิ อืม โอ้ เป็นสีครับ มี มีห้าสีเนาะ หมายความว่าไงเนี่ย มีห้าสี เกี่ยวกับหนังสือพวกนี้ไหมเนี่ย แต่ถ้าเกี่ยวกับหนังสือพวกนี้แล้วผมจะไปไล่ไงเนี่ย ใช่ไหม อ่า อ๋อ ตามโต๊ะป่ะ ใช่ใช่ใช่ เหมือนจะตามโต๊ะนะครับ ถ้าดูจากในคอมเนี่ย เพราะว่ามันก็จะมีโต๊ะจำนวนเก้าตัวด้วยกัน เพราะว่าถ้าอิงตามนั้นก็น่าจะใช่ เอาละ ขอสำรวจนิดนึงนะ โต๊ะนี้มีหนังสือสีอะไรเอ่ย เหมือนจะไม่มีบอก เพราะว่าหนังสือไม่มี ถ้าดูตามสี สีดินสอเนี่ยก็คือสีเหลืองนะ อันนี้ก็เป็นสีเหลือง อันนี้ก็เป็นสีเขียว ใช่ไหม แป๊บหนึ่งนะ คือบางโต๊ะมันไม่มีสมุดอะครับ มันต้องเดาไหม อ่า งั้นเดี๋ยวผมลองเอาไปใส่ก่อน อ่ะ ผมไม่รู้นะว่าเขานับยังไงก็น่าจะนับตามที่เราเห็นแบบนี้เลย เดี๋ยวเอาตามที่มีหนังสือก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นสีฟ้าโอเค อันนี้ไม่มี ต่อไปก็อันนี้ อันนี้ เอาสีเขียวถูกแล้ว โถ่เอ้ย ไปเปลี่ยน สีเขียวตรงนั้นก็เป็นสีฟ้า อันนี้ก็ต้องเป็นสีแดง โอเค อันนี้มองไม่เห็น แต่น่าจะอยู่ด้านใต้ เดี๋ยวไปเช็คก่อน อ่ะ สี สีเหลืองนะครับ ถูกต้อง มีไกลๆสุดตรงนู้นสีเขียว โอเค ตรงนี้อยู่ข้างในเป็นสีเหลือง ไปใส่กัน เคฮะ จะมีอยู่สามโต๊ะเนาะ ก็คือโต๊ะนู้น โต๊ะนี้ แล้วก็โต๊ะนี้ ไปเช็คก่อน ข้างในไม่มี อ๋อ อ๋อ อันนี้มีนี่นะ ก็แสดงว่าตอนนี้ขาดแค่สองโต๊ะครับ ก็คือโต๊ะนี้กับโต๊ะนี้จำเอาไว้ โอเค เดี๋ยวเราลองมั่วสีกันดูนะ ก็คือตรงนี้ ตรงนี้เนาะ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้เป็นสีเหลืองให้หมดก่อน ก็ไม่ถูกนะ ไม่ถูก ไม่ถูก แสดงว่าต้องเป็นสีหนังสือจริงๆ แต่มันไม่มีหนังสือดีประเด็น หรือมั่วสีไปได้เลย เดี๋ยวผมลอง ลองไปก่อน อ๋อ สีขาวครับ ถ้าไม่มีหนังสือก็คือสีขาว โอเค เรียบร้อย แล้วยังไงต่อ คือมันขึ้นสีเขียวแล้วครับ ตรงหน้าจอคอมเนี่ย แต่ก็ไม่มีซัมติงนะ ไม่มีอะไรบอกด้วย ขึ้นแค่สีเขียวเลย แสดงว่าต้องมีอะไรเปิดใช่ไหม นบ ไม่มี อุ้ย โอ้ ลิ้นชักเปิดครับ ลิ้นชักเหล็กตรงนี้เปิด ก็คือได้กุญแจนะ เป็น classroom หนึ่ง เอ เฮ้ย เรียบร้อยแล้วปะเนี่ย ดูสิ โอ้ ออกได้แล้วครับ ผมออกจากห้องได้แล้ว แต่ดูว่ามัน มัน มันน่าจะยังไม่จบ <laughs> ต้องออกจากโรงเรียน เอาละ ในนี้มีเข้าไปไม่ได้ นี่ครับ เราต้องออกไปจากโรงเรียนนะ แต่ว่ายังออกไปไม่ได้ครับ อันนี้ก็ล็อก เดี๋ยวหาห้องที่เข้าได้ก่อนดีกว่า โอเคครับ สวยแล้ว ล็อกทุกห้องเลย งั้นผมควรเริ่มจากตรงไหนก่อนดีอะ เดี๋ยวผมเดินหาเบาะแสก่อนแล้วกัน โอ้ ตรงนี้มีซัมติงฮะ เอ่อ ถ้าคุณจำสิ่งนี้ได้ ประตูกับน้ำนะ ประตูกับน้ำ ประตูน้ำ ไม่น่าใช่ เขา เขาไม่น่าจะเล่นแบบนั้น อ๋อ ตรงนี้มีล็อกครับ อ๋อ มีสี่ตัวนะ ประตูกับน้ำเหรอ ถ้าน้ำก็ต้องเป็นตรงนี้ ซึ่งก็กดอะไรไม่ได้ ละหงรหัสก็ไม่มี เอ๊ะ อ่า นี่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 ผมเจอแล้ว มีอะไรเอ่ย Combination เหรอ ล็อกเกอร์ อืม คือล็อกเกอร์มันก็เป็นสีสีนะ แสดงว่ามันต้องยังไงอะ ผมก็ดูไม่ออกอยู่ดีอะคือถ้าให้นับจำนวนเนี่ย อันนี้ก็น่าจะเป็นไปได้อยู่ แต่มันยังไงอะใช่ไหม มันก็มีสามสีแสดงว่ามันต้องมีสามตำแหน่ง แน่นอน เดี๋ยวนะทุกคน มันเป็นกระดาษที่เชื่อมกันปะ ถ้าตรงนี้ล็อกเกอร์เนี่ยมันมันถูกฉีกมันถูกฉีกจากด้านนี้นะ ด้านขวา เดี๋ยวไปดูตรงตรงน้ำก่อน มันน่าจะผสมข้อความกัน นี่ไงจริงด้วยครับทุกคน ก็ถ้าผสมข้อความแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ก็คือข้อความเนี่ยจะเขียนประมาณว่า หากคุณจำการผสมผสานได้ ระหว่างล็อกเกอร์แล้วก็น้ำใช่ไหมล็อกเกอร์น้ำใช่ไหมเดี๋ยวผมไปเช็คก่อน มีอะไรบ้าง อ่ะล็อกเกอร์แล้วก็ประตูแล้วก็น้ำมีแค่นี้นะครับ มีสามสิ่ง แล้วมันทำไมอ่ะ นั่นสิล็อกเกอร์ประตูน้ำนะจำสามคำนี้ไว้แล้วกัน ก็คือจำไว้ก่อน ผมยังไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหมายความว่าไง อุ๊ย โอ้ยังไม่จบอ่ะเนี่ย ผมนึกว่ามันต่อกันแล้วนะตะกี้นี้ ยังมีตรงกลางอีกครับ อ่า เดี๋ยวประกอบคำใหม่ <laughs> ประกอบคำใหม่ก่อน โอเค ตอนนี้ประกอบคำเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้คำว่าหากคุณลืมรหัส แล้วก็ให้จำสิ่งเหล่านี้ไว้นะ ก็ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวผมจะไล่ไปเลยแล้วกัน ก็คือล็อกเกอร์แอปเปิล red อ่ะจำไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวผมพิมพ์เลยแล้วกันนะ ไล่พิมพ์ไปเลย แบบนั้นน่าจะจำง่ายกว่า โอเค ผมคิดว่าน่าจะรวบรวมได้แล้ว ก็คือรหัสที่เขาให้จำเนี่ยก็จะมี Apple Red Locker Doll Water แล้วก็อีกอันหนึ่งอะไรนะ นี่ครับอันนี้เป็นน้ำพุ ผมไปแปลมา <laughs> ก็จะมีประมาณนี้นะ มันมีกี่อย่างเดี๋ยวผมนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีหกครับ เอาไปใช้ตรงไหนเนี่ย มีหก นั่นดิ เอาไปใช้ตรงไหน คือโอเค ที่ผมพอเข้าใจเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกระดาษตรงล็อกเกอร์ตรงนี้ มันก็น่าจะเป็นรหัสในนี้เนี่ยแหละ แต่ว่าคำใบ้เนี่ยมันเยอะนะครับ ผมเลยไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร น่าจะหมายถึงแบบนี้ไหม Apple เนี่ยหนึ่งและ ต่อไปก็ Red Locker ที่เป็นล็อกเกอร์สีแดง อันนี้ใช่ไหม แล้วก็บวกประตู แล้วก็น้ำพุ ก็จะครบสี่นะ งั้นโอเค เดี๋ยวเอาตามนี้ก่อน เริ่มจาก Apple นะครับ เดี๋ยวผมนั่งนับ Apple ก่อน เดี๋ยวไล่จากตรงนี้ไปเลยแล้วกัน ตรงนี้หนึ่งก็โอเค เดี๋ยวนั่งนับก่อน สอง สาม สี่ มีสี่นะ อ่ะ เดี๋ยวผมไปใส่ตัวเลขเลยแล้วกัน กันลืมด้วย สี่ โอเค ต่อไปก็ล็อกเกอร์สีแดง นับเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค อ่ะมีเก้านะครับเดี๋ยวไปใส่กันเก้าโอเค ต่อไปก็ประตูประตูไปนับประตูด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ น่าจะมีสี่ไหมถ้าไม่นับรวมอันนี้เดี๋ยวค่อยนับแล้วกันเดี๋ยวผมไปใส่สี่ก่อนโอเคสี่ถ้าไม่ถูกก็เพิ่มไปเป็นห้าแค่นั้นเองต่อไปก็น้ำนะฮะก็น่าจะเป็นน้ำตรงนี้นั่นแหละก็นับไปเลยหนึ่งเท่าที่เห็นก็น่าจะมีสองเนาะ สองนะครับ โอเคปะน่าจะถูกนะ ถูกไหม ไม่ถูก งั้นประตูห้า ก็ไม่ถูกครับ เอ๊ะ ผมนับอะไรผิดพลาดผมนับผิดเหรอ เอ้า เอ้าถูกเฉย <laughs> ผม ผมแค่จะไปเปลี่ยนตัวเลขตรงประตูนะให้กลับไปเป็นเลขเดิมแล้วผมดันใส่เพิ่มจากห้าเป็นหกแล้วมันได้เลย <laughs> สรุปคำใบ้เนี่ยผมก็เข้าใจถูกนะแต่แค่ตรงประตูผมน่าจะนับนับไม่ถูกเขานับแบบไหนอะตัวเลขด้านหน้าเหรอ ใช่ไหม อ่าน่าจะใช่นะน่าจะนับจากตัวเลขด้านหน้าเพราะว่าถ้าบวกกันแล้วมันน่าจะได้หก มันได้หกเลยแหละโอเค โอเคครับก่อนก็เก็บมา กุญแจในห้อง สาม เอ ก็คือตรงนี้เปิดไป let's go จะออกได้ตอนไหนเนี่ยนานนะเนี่ยเอาละห้องนี้ ต้องมาดูที่ตรงนี้ก่อนเปิดคอม คอมไม่เปิดก็ไม่เป็นไร ดูลิ้นชักหน่อยสิ ก็ไม่มีอะไร เอ ตรงนี้มีอะไรไหมเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะก็ไว้ก่อนไว้ก่อน ขอสำรวจดูแป๊บหนึ่ง อ่า ในนี้เปิดได้ เก็บพู่กันได้ เอาพู่กันไปทำซัมติงแน่นอน อืม ตรงนี้เปลี่ยนสีได้ครับ แล้วมันต้องให้มิกกับอะไรหรือเปล่า ผมว่าข้อความตรงนี้มันต้องมี มีบอกอะไรแน่เลย แต่ผมก็ดูไม่ออก คือตรงนี้ถ้าจิ้มไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแล้วสีโคตรเยอะเลยเอาไงดีเนี่ย โอ้โหทุกคน <laughs> อัน อันนี้มึนตึ๊บเห็นดาวเลย โอ้มันแบบผมสำรวจมาหมดแล้วนะมันมันไม่มีคำใบ้อื่นเลยอะผมผมก็เลยไม่รู้ว่าควรไปไงไงต่อดี สีพวกนี้ผมก็ไม่รู้อะดิ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะเดี๋ยวหาต่อไปก่อน ผมไม่รู้ว่ามันต้องมีห้องอื่นด้วยไหม แต่ถ้ามันให้มาห้องนี้มันก็ต้องทำที่ห้องนี้แหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมั่วก่อน หาต้นชนปลายจับอะไรนู่นนี่นั่นให้ให้ถูกต้องก่อนเนาะโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมนึกอะไรไม่ออกนอกจากตัวเลขตรงนี้จริงๆ ผมว่ามันต้องใช่อ่ะ มันต้องใช่ก็คือหนึ่งสีแดงสองสีเหลืองสามสีชมพู เพราะว่าตรงนั้นนะมันมีสีชมพูด้วยนะ เดี๋ยวลองเอาไปใส่กัน อันแรกสีแดง อันที่สองก็ต้องเป็นสีเหลือง โอเค ต่อไปก็สีชมพู นี่ไง โอ้โห แม่นเดะ <laughs> ถูกด้วย อันนี้ทำไม โอ้โห ใครเอาไปซ่อนน่ะ โอเคครับ ตอนนี้เราได้ไขควงมาแล้ว ให้เอาไปใช้ตรงช่องแอร์มั้ง ก็จะอยู่ตรงนี้นะ เปิดซะ เรียบร้อย โอ้โห ดังเลย อ่ะ เข้าไปกัน อันนี้ก็จะไปโผล่อีกห้องหนึ่ง ก็คือห้อง ห้องเก็บของนะ เอาละ ตอนนี้เราพัฒนามาถึงห้องนี้แล้ว ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าในห้องนี้มีอะไรบ้างนะ อ่า ไม่มีอะไรเลยครับ <laughs> ไม่มีเลย ผมกดคลิกอะไรไม่ได้เลยนะ ผมมองว่าน่าจะเป็นจำนวนให้เราเอาไปนับแน่เลย เพราะว่ามันเยอะจริงๆ อ่ะ ห้องนี้ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรนะ เดี๋ยวผมไปดูห้องศิลปะอีกทีก่อน คอมก็ยังเปิดไม่ได้ เอ๊ะ เป้าหมายต่อไปคือที่ไหนเนี่ย ผมไม่รู้จริงๆ มีทางเดียวก็คือต้องนั่งหากันต่อไป ก็คือที่น่าจะเป็นไปได้เนี่ยผมต้องเปิดคอมให้ได้ แล้วก็ไขปริศนาในคอมต่อ แต่ตอนนี้ผมเปิดคอมไม่ได้ไงประเด็น ก็เลยต้องเดินวนไปวนมา เฮ้ย เอ๊ะ อือหือ <laughs> คือหันมาเจอพอดีว่าสีพื้นไม่เหมือนกัน แล้วกดได้ด้วย กดดูสิ มีกุญแจครับ อะไรเนี่ย Front entrance หมายถึงห้องไหนอะ อันนี้บอกก่อนนะผมไม่ได้เก่งอังกฤษอะไรขนาดนั้น เอ้า อ๋อข้างนอกแล้วเหรอ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โห สำเร็จ มีอะไรขึ้นไหม ไม่มีนะ เอาเป็นว่าสำเร็จครับ โอ้โห มันมีห้องหนึ่งห้องหลอกด้วยอะแล้วก็คอมพิวเตอร์อะไอตอนแรกก็คิดว่าจำเป็นหรือเปล่า ก็ไม่จำเป็น หากุญแจออกมาได้เลย โอเคครับ ทุกคนคลิปนี้สบายสบายสมอง ใช้สมองแค่ตีดเดียว <laughs> ยังไงก็ลองมาเล่นกันได้นะสำหรับอันนี้ผมก็เล่นไปประมาณ สี่สิบ นาทีกว่าๆแถวๆนี้ได้แหละ ก็ค่อนข้างนานใช้ได้นะ ถ้าเล่นคนเดียว ถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะเร็วกว่านี้เพราะว่ามันเล่นกับเพื่อนได้ ก็ลองไปเล่นกันอ่ะถ้าคลิปนี้มีคนเข้ามาดูกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะทำไปเรื่อยๆเนาะเล่นในหลายๆด่านให้ดูกัน แต่ตอนนี้ก็ไว้ประมาณนี้ก่อน ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าแล้วกัน แต่แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งผมขอฝากคลิปที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ให้กับทุกคนไว้กันด้วยนะ เป็นคลิปสนุกๆจากผมนี่แหละ ลองกดเข้าไปดูกันได้ แล้วก็ฝากการสมัครสมาชิกไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นั้น สวัสดีครับผม